ครับก็ขอบคุณท่านประธานรัฐสภานะครับที่วันนี้ท่านมารับตัวร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ครับที่ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนได้ลงนามครบถ้วนนะครับตามเงื่อนไข เพื่อที่จะให้ท่านประธานได้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาต่อไปนะครับ ทุกท่านครับวันนี้สิ่งที่พรรคประชาชนนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับมาแถลงข่าวก็คือต้องการที่จะมาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็การดำเนินงานนะครับในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นก็คือการแก้ไขบท 15/1 ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนแรก นะที่จะทำให้เกิดการเดินหน้านะครับการนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งจะมีการทำประชามติรอบแรกนะก็คือเป็นรอบที่เป็นการทำประชามติครั้งที่1กับครั้งที่2พร้อมกันตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับที่จะต้องยุบสภาภายในกรอบระยะเวลา4เดือนนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงของปลายมีนาคมปีหน้านะครับ ทุกท่านครับก่อนหน้านี้นะครับ ในปลายปี 2567 พรรคประชาชนได้เคยยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 นี้มาแล้วนะครับซึ่งอยู่ในระเบียบวาระการประชุมของรัฐสภานะครับที่เสนอให้สสรนะครับต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งหมด 200 คนมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่าสุด ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ทำให้หลายฝ่าย มีความกังวลนะครับว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เราได้เสนอไปนั้นอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและก็อาจจะเป็นการปิดประตูนะครับผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนหรือว่ามีความยึดโยงกับประชาชน พรรคประชาชนยืนยันได้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีปัญหา ทั้งในแง่ของกระบวนการนะครับการที่ศาลรัฐธรรมนูญตอบเกินคำถาม และในส่วนของตัวเนื้อหาสาระด้วยเช่นเดียวกันที่เรายืนยันว่าอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นย่อมเป็นของประชาชนชาวไทยทุกคน แต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อที่จะให้พวกเราบรรลุข้อเสนอที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้แล้วทำให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสามารถเดินหน้าต่อได้ พรรคประชาชนก็ได้มีการยกร่างนะครับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 ที่วันนี้ได้มายื่นต่อประธานรัฐสภาโดยตรง โดยที่พวกเรายังคงนะครับกลไก ที่มานะครับของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดและก็ไม่เสี่ยงต่อการขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีการบัญญัติเอาไว้ว่า รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชน เลือกผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง เนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในภาพรวมนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่พรรคประชาชนได้เคยเสนอไป ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกลไกในการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นประกอบไปด้วย2กลไกที่สำคัญด้วยกัน กลไกแรกก็คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 35 คน นะครับที่เบื้องต้นจะมาจากการเลือกของประชาชน 70 คนด้วยระบบบัญชีรายชื่อ ก็คือให้คณะผู้ยกร่างจัดตั้งมาเป็นทีมนะครับคล้ายๆระบบพรรคการเมืองที่เสนอสสในระบบบัญชีรายชื่อเข้ามาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา ข้อเรียกร้องต่อไปครับเราขอให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสสและสวทุกคน พิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 จากทุกๆฝ่าย เพื่อเปิดประตูไปหารือกันเพิ่มเติมในรายละเอียดในชั้นกรรมาธิการวาระ2และวาระ3และเราขอให้ประธานรัฐสภาครับเปิดประชุมเพื่อพิจารณาร่วมกันในเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ทุกฉบับโดยเร็ว สุดท้ายครับ อยากจะขอส่งข้อเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรี ให้เดินสายทำความเข้าใจ กับสมาชิกรัฐสภาทุกคน เพื่อผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 สำเร็จ ภายใต้กรอบและเงื่อนไขที่ตกลงกันใน MOA ไทม์ไลน์หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วว่าทุกพรรคควรจะต้องส่งนะครับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญภายในสัปดาห์นี้เพื่อที่อย่างช้าที่สุดในช่วงต้นเดือนตุลาคมเราจะได้เริ่มกระบวนการในการพิจารณารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 ในชั้นวาระที่1นะครับและเดินหน้าแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ในส่วนวาระที่2และวาระที่3นะครับให้เสร็จภายในช่วงเดือนตุลาคมเพื่อที่จะเดินหน้านะครับสู่การยุบสภาช่วงปลายมกรานะครับแล้วก็ให้คณะรัฐมนตรีมีมติในการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคมตามกรอบระยะเวลาใน MOA นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเนื้อหาสาระที่วันนี้มาแถลงข่าวนะครับในเรื่องของความคืบหน้าเพิ่มเติมหลังจากที่ทางพรรคประชาชนนำโดย คุณพริศวัชรศิลป์นะครับที่เป็นแกนนำในส่วนของพรรคประชาชนในการเดินหน้ากระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ได้มีการพูดคุยกับหลายๆฝ่ายจนนำมาสู่การยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 ต่อประธานรัฐสภาในวันนี้ครับก็ขอเปิดให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ